และแล้วตัวเด็ดของเราก็มาแล้วครับ Soundcraft Spirit FX16 ที่หลายๆคนอยากได้มากนะครับ ปกติ Soundcraft ที่มีเอฟเฟกต์เนี่ยจะมีประมาณแค่ช่องไมค์ไม่เยอะใช่ไหมครับ ตัวเนี้ย16 ช่องไมค์เล่นสด 8 ลายคาราโอเกะ ใช้ประชุม ใช้ไมค์เยอะๆ เหลือเฟือเลยตัวนี้ แล้วก็เอฟเฟกต์เขาเป็นของ Lexicon แท้เสียงดีมาก คุณไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อเอฟเฟกต์นอกที่เป็นแท่น 1U เลย ผมบอกได้เลยว่ามันเพียงพอมากๆเลย เดี๋ยวเราจะพาคุณไปฟังเสียงภาคเอฟเฟกต์นะครับ แล้วก็ฟังเสียงดนตรี Soundcraft ตัวเนี้ย กับ FX8 มันก็คือเหมือนกันเอฟเฟกต์ตัวเดียวกัน แต่ตัวนี้ช่องมันจะเยอะมากนะครับ เสียงที่คุณจะได้คือเบสที่ลงลึกหนาแน่น กลางแหลมคมชัด เป็นเนื้อใสละเอียดชัดนะครับ หลายๆคนบอกว่า ไม่เคยฟังพวกนี้ คุณลองมาฟังเทียบคุณจะรู้ว่า output มันแรง น้ำมันดี เนื้อมันมานะครับ บางคนเล่น auto เล่น mix จีนเล่นอะไรเงี้ย แล้วบอกว่าเนื้อไม่มี แล้วไปถมกับลำโพงหลายๆใบ sub ซื้อ sub เยอะๆขึ้น ซื้อให้มันแน่นขึ้น กลางแหลมเยอะขึ้น เนื้อจากตรงนี้มันไม่มีไปไง พอเปลี่ยนปุ๊บชีวิตเปลี่ยนเลยว่าเนื้อมันผิดกันนะครับ ก็มีผอ.โรงเรียนอยู่แถวต่างจังหวัดเนี่ย ตอนนั้นผมเชียร์ Light Four เขายังไม่ซื้อ เขาเอาแค่ Folio ไปนะ หลังสงกรานต์เขาทักมาเลยบอกโหมันมากเบสเป็นลูกเป็นเนื้อนะครับ ผมบอกว่าเก็บตังค์ซื้อ Light Four จบ หรือไม่ถ้าใครชอบแบบกระทัดรัดแบบเนี้ย ให้เล่น FX16 เพราะมีเอฟเฟกต์คือตัวเนี้ยปุ๊บเราสามารถยิงไปเข้า cross digital cross digital เราสามารถยิงเข้า power แล้วจบแล้ว จบเลย 1 ตัวนี้ 2 cross digital 3 power จบต่อลำโพงเสียบไมค์เล่นได้เลยนะครับ เป็นอะไรที่ง่ายนะครับ แล้วก็เครื่องแท้สวยๆเหมือนเดิม นะครับ เครื่องเราแท้นำเข้าจากต่างประเทศ รับประกันให้คุณ 3 เดือนเต็มนะครับ สบายใจหายห่วงเราทำหมดสไลด์เราเก็บงานหมดนะครับ มีสติ๊กเกอร์เนี่ย Made in England ยังอยู่เลยนะครับ ด้านหลังนะครับรูแบบมหาศาล นะครับอ่ะดูเนี่ยนะครับ Input นะครับ Input มัน 16 ไมค์นะครับ สามารถ insert ได้ทุกรู ลายนะครับ ช่องนะครับ แล้วมาดูนะครับทำอะไรได้อีกเนี่ย โอ้โห return กี่ชุดเนี่ย1 2 1 2 3 4 return 4 ชุด direct ได้หมดนะครับ aux 3 aux โอ้ สบายนะครับ มีช่องมอนิเตอร์ให้ใช้ แล้วก็main out อันนี้คือไปเข้า cross นะครับ จบเลย นะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันดีกว่าครับไป
ก็นะครับตัวนี้เป็น Soundcraft FF16 นะครับเป็นไงครับเสียงโคตรชัดนะชัดมากๆเลยนะครับตอนนี้นะครับเราทดสอบไมค์หนึ่งนะครับไมค์หนึ่งแล้วก็ gain พอสมควรแล้วก็ยกระดับให้พอเหมาะนะครับทีนี้ อันนี้ EQ เบสกลางแหลมนะครับ low cut เราต้องกดอยู่แล้ว ถ้าไม่กดมันจะพึบพับนะครับ aux มีให้ใช้หลาย aux เลยนะครับ3 aux แล้วก็ Effect เนี่ยจะอยู่สุดท้ายก็คือตัวนี้ Rec Effect นะครับ ถ้าเราไปดูกันใกล้ๆถ้าเรามาดูกันใกล้ๆ ตัวนี้นะครับ ตัวล่างสุดจะเขียนแล้ว F Rec Effect เราแค่ยกขึ้นมาครับ เนี่ยครับยกขึ้นมา Effect ก็จะมาแล้วนะครับ หลายๆคนสงสัยว่า เฮ้ย จริงเหรอวะ เสียงเอฟเฟกต์จากเครื่องนี้เหรอวะ เฮ้ย ไม่ผิดพี่ ผมบอกเลยสุดจริง FX8 กับ FX16 นะครับ ได้สมบูรณ์สมบูรณ์เสียงแบบนี้จริง ๆ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะขยับขึ้นมาอีกนิดนึง อ่ะ อันนี้นะครับ เรามาดูในส่วนของเอฟเฟกต์ร้องนะครับ ตั้งตามนี้เลย สีแดงบิด 8 โมง เลข 8 ไม่ใช่ 8 โมง เลข 8 นะครับ ตัวนี้ปิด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 นะครับ อันนี้เป็น return ใช่ไหม return เราสามารถเร่งได้ เร่งทิ้งไว้เนี่ย return นะครับ เราไม่ได้เสียบสายสัญญาณมันไม่ทำงานหรอกครับ เร่งทิ้งเอาไว้ดีกว่า เผื่อใครอยากต่อเอฟเฟกต์นอกโป๊ะเข้ามาก็ดังนะครับ ไอ้ส่วนนี้เป็นของออกออกนะครับ เปิดหมดนะครับ มอนิเตอร์เปิดหมดนะครับ อันนี้หูฟังผมนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์คือชุดนี้ ตอนนี้เราเล่นตามใจชอบเลย เราชอบเบอร์อะไรเราบุดหมุนเลยเนี่ย ดูนะครับ หมุนเลย ชอบเบอร์ไหนก็หมุน เช็ค เนี่ยชอบเบอร์ไหนก็ หมุนหมุนหมุน เบอร์อะไรวะเนี่ย เช็ค ยามลมโชยมาพาใจปวนปัน ลักลักลักมั่วแล้วฉันนะครับ ผมชอบเบอร์นี้ ผมก็บิดเบอร์นี้ปุ๊บ สังเกตนะครับ กดพาราหนึ่งนี่คือตั้ง หางสั้นนะครับ นี่หางยาวนะครับ หางยาวนี่ยาวไป โอ้โห ยาวไปไหนเนี่ย โอ้โห นะครับ แล้วก็นี่ อันนี้คือซิบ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 นะครับซิบซิบโอ้ เอาให้มันสุดไปเลยนะครับ ทีนี้ โอเค เราถอยกันมา เพลงเนี่ยผมต่อนี่ อันนี้คาราโอเกะผมนะครับ คาราโอเกะผมยังไม่ได้เปิด เดี๋ยวเรามาเปิดเพลงกันดู ตึ๊บ โอ้โห เป็นไงครับ ผมบอกแล้วครับ ไปเถอะครับ หลายๆคนที่บอกว่า mix อะไรก็เหมือนกันอะไม่จริงหรอก ดูเนื้อสิครับ เบสแม่งตึ๊บเลย อันนี้แหละครับ เขาถึงบอกว่า sound มันหนา Soundcraft อังกฤษนะครับ Soundcraft จีนมันไม่หนาแบบนี้นะ บอกไว้ก่อน ไม่ใช่นี่ เช็ควอลทูโอ้โห เป็นไง โคตรแน่น ไม่ว่าคุณจะเปิด sound ร้องเพลง หรือเปิดเพื่อจะ ฟัง บึกมากนะครับ
So you think you can tell heaven from hell,
หนาแบบง่ายๆมาปุ๊บเลยเห็นไหมครับ
blue skies from pain? Can you tell a green field
โคตรชัดโคตรแน่นนะครับ
from a cold steel rail?
ใครสนใจก็อย่าลืมนะครับ 0823292891 ครับ1ซาวโปนครปฐมเครื่องเสียงต่างประเทศคุณภาพนะครับ ถ้าคุณอยากได้เสียงที่แบบสุดๆนะครับ แวะมาที่1ซาวโปบอกได้คำเดียวว่าสุดสุดแน่นอนนะครับ เพราะผมเป็นคนชอบเล่นเล่นอะไรมันๆมาเลยนะครับ แต่จะมาหาของถูกไม่มีนะ มีแต่ของสวยและของสุดจริงๆนะครับ นี่ซาวเพลงจะเป็น แบบนี้
Smile from a veil.
นะครับแน่นๆอย่างนี้
Do you think you can tell?
And did they get you to trade your heroes for gold?
Yo hero for girl อ่ะไปคาราโอเกะกันดีกว่า ทีนี้คาราโอเกะเนี่ยเราต่อตรงนี้ ผมต่อเซตไปตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราเปิดเพลงคาราโอเกะดูกัน ไม่ใช่นักร้องมืออาชีพ แต่จะร้องเพื่อทดสอบประสิทธิภาพเครื่องเสียงนะครับ ลองดู Soundfont 1 Sound Pro Live Concert PA ครับ แน่นโคตร ใสกิ้งนะครับ เห็นไหมครับ จับกับ mix ดีๆ นี่ปุดปาดมากเลย เอ้ยยะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เช็ค ฉันเกิดอยู่แดนอีสานถิ่นกันดารที่เขาดูหมิ่นดูแคลน จากไกลไปหากินต่างแดน ก็อาลัยแสนเมื่อจำต้องพลากบ้านมา ล่อนเล่พเนจรไป เหมือนนกไผ่ไหลพงพนา ไม่ได้จับไทยเลยไปจับปลา ไม่ได้ทำนาเลยมากับเรือตั้งเก แรกๆก็กลัวหลายๆต้องเมาไม้คืนโอละเฮ คิดถึงแม่ที่เคยไกวเปล โอเปลน้อยคือเรือตั้งเก มีแม่ทะเลกล่อมนอนแรงแรงโย ชะ สนใจคาราโอเกะคุณภาพก็1ซาวโปรนครปฐมนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ แม่โมโหใครมา หรือเป็นตำลาให้ลูกแข็งแกร่ง ลูกขอปูขอปลา มากมายเถิดนาพอเป็นค่าแรง ทะเลมันถมไม่เต็มเหมือนคนใจเข้มที่คอยยื้อแย่ง เอาคนจนนะก็ถมไม่เต็ม แต่ใจไม่เข้มทำงานเข้มแข็ง อยากมีเรือสักลำจะพาคนงามที่คิดจะแต่ง ลอยล่องลำนาวา ให้ปลาอิจฉาเวลาคลื่นแรงเจอนะเจอนะเจอเจอนะเจอนะเจอ เจอดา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 โอ้โยโยโย โอ้โหซาวแม่งสุดยอดจริงๆร้องไงก็มันครับ ของดีไม่ต้องพึ่งเอฟเฟกต์นอกครับ สุดจริงตัวนี้ สวยๆนะครับ ใครสนใจนะครับมีหนึ่งเครื่องครับ ของสวยมันหายากเหมือนผู้หญิงสวยนะครับไม่รีบจีบไม่รีบแต่งไปอยู่กับคนอื่นหมด จ้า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  จ้าดาดาดาจ้าดาดา จ้าดาดาดา จ้าดาดาดา จ้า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 ดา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  โย แม่โมโหใครมาหรือเป็นตำลาให้ลูกแข็งแกร่ง ลูกขอปูขอปลามากมายเถิดนาพอเป็นค่าแรง ทะเลมันทมไม่เต็มเหมือนคนใจเข้มที่คอยยื้อแย่ง คนจนก็ทมไม่เต็มแต่ใจไม่เข้มทำงานเข้มแข็ง อยากมีเรือสักลำจะพาคนงามที่คิดจะแต่ง ลอยล่องลำนาวาให้ปลาอิจฉาเวลาคลื่นแรงโย จาดจาจาดจาดจาจาดาดาดาโย เออ 0823292891 ครับ1ซาวโปมิวสิกนครปฐมนะครับเครื่องเสียงต่างประเทศ ที่มีคุณภาพ สวยจบครบที่เดียวครับ โอ้โหเป็นไงครับมันมากเลยครับบอกว่าคุณจะเอาไปใช้งานพูดงานบรรยายงานลิเกงานเทศงานโอ้ได้หมดเลยซาวคาราโอเกะยังร้องมันมากถ้าเล่น8ลายมันกว่านี้อีกเพราะ8ลายเนี่ยกระเดื่อง snare hat tom bass percussion ดนตรีเครื่องเป่ามันเน้นได้หมดอะแต่นี่คือ2ลายอะ2ลายได้ขนาดนี้โอเคไหมล่ะใช่ไหมล่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้ด้วยครับ SoundCraft FX16 ครับ สุดจริง